สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot คลิปนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์วันที่ 16 นะคะ เดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะคะทุกคน หมอมินจะมา random นะคะ ตรงนี้ คุณยังมีอิทธิพล ต่อใจของเขาไหมนะคะ คุณยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขาคนนั้นบ้างไหมนะทุกคน ดวงที่หมอมินจะ random วันนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการดูดวงสุ่มทั่วๆไปนี้นะคะ ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา มันเป็นดวงโดยรวมนะทุกคน นะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัว บางทีมันอาจจะตรงมากบ้างสำหรับบางท่านนะคะตรงแต่มันคงไม่ได้ตรงกับทุกเรื่องราว บางคนอาจจะตรงน้อยหน่อย บางท่านบางคลิปไม่ตรงเลยด้วยซ้ำ อะไรดีๆก็เก็บไว้นะคะ เป็นแง่คิดดีกว่า ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่เลยนะคะ ก็ลองเลื่อนผ่านข้ามไปนะคะ ตรงนี้นะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบ นะคะ แล้วอธิษฐานถึงคนคนนั้นหรือสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ใบแรกแล้วค่ะ Wheel of Fortune นะคะ คนเกิดวันพฤหัสกงล้อแห่งโชคชะตา นะแม่หมอว่าบุญธรรมกรรมแต่ง ใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไป ไพ่ใบนี้หมายถึงคุณอาจจะเริ่มปล่อยเริ่มวางนะคะ เริ่มปลงแล้วล่ะ เริ่มคือ ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็อย่างที่บอกนะว่าปล่อยไป นะคะ วันเวลาหมุนไปค่ะทุกคน แต่คนคนนี้หมอมินว่าดูหน้าตาเขานั่งคุ้นคิดนะคะ เกี่ยวกับคุณ นะคะ ตรงนี้นะคะ ท่ามกลางตรงนี้มีดอกบัวนะคะ ที่สีชมพูนะคะ ทุกคน ตรงนี้ขึ้นมาความรักที่บริสุทธิ์ หมอมินว่าคนคนนี้เชื่อเรื่องโชคชะตาหรือพรหมลิขิตก็ได้นะคะ มาดูใบต่อมานะ ไพ่จัตติกค่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกคน นะคะ คนคนนี้นะคะวิวเนี่ยอาจจะเป็นทำงานเกี่ยวอสังหาก็ได้จัตติกเนี่ยนะคะ ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะคะ หรือเรียนนิติศาสตร์ ผู้พิพากษาให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย นะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ ราชการก็ได้นะคะจัตติก หรือความรักความสัมพันธ์คนคนนี้จัตติกนะคะ ตัวเขา นะคะทุกคนไพ่ที่หาบนี่เป็นตาช่างหนึ่งดาบ คนคนนี้นะคะ แม่หมอว่าความรักความสัมพันธ์เขาอยาก กลับมาให้ความชัดเจน กลับมาซื่อสัตย์หรือเคยพูดเคยบอกเคยกล่าวเป็นคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ อยากจะทำตามสัญญา อยากจะทำกับคำพูดอะไรบางอย่าง ไพ่นี้หมายถึงใบเหตุผลนะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมานะคะ The Fool ค่ะ The Fool อาชีพอะไรได้บ้างนะคะเจ้าของกิจการได้ด้วยนะคะ อาชีพอิสระศิลปินก็ได้ นักเดินทางก็ได้ นะคะ ตรงนี้ ทำงานฟรีแลนซ์ก็ได้ ความรักความสัมพันธ์นี้หมอมินว่า คนทั้งคู่อ่ะมันเหมือนต่างห่างต่างนิ่งออกมา แต่การห่างกันนิ่งของเขาหมอมินว่าเขากำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเหตุผล นะ และเขาก็เชื่อด้วยนะว่า นะถ้าคุณคือคนที่ใช่แล้วเราไม่แคล้วกันหรอก บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ห่างออกมาเพื่อเติบโตก็ได้ค่ะทุกคนตรงนี้ นะคนนี้อาจจะเป็นคนรักอิสระก็ได้ หนึ่งไม้เท้าเขา คนนี้อาจจะไปเริ่มต้นงานใหม่ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่แม่หมอขออนุญาตชี้นะคะ คุณเห็นบ้านตรงนี้ไหม ไฟนะคะที่เป็นคบเพลิง หนึ่งไม้เท้าอันนี้นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรักความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้นะคะคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคุณ นะคะคิดถึงคุณ หมอมินว่ามีไฟอยู่ตรงนี้ด้วย หรือคิดถึงความมั่นคงอะไรบางอย่างกับคุณค่ะทุกคนตรงนี้ นะคะมีคนที่คิดและอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่หรืออยากคุยอยากดีลกับคุณใหม่นะคะ ตรงนี้ได้ด้วย สองดาบค่ะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนบางคนเป็นเรื่องความไม่เข้าใจ ขัดแย้งออกมาแล้วก็ต่างคนต่างเป็นอิสระ นะตรงนี้นะคะแม่หมอว่าการขัดแย้งกันมีปัญหาเนี่ย คนเรารักกันได้ด้วยความต่างหรือต้องปรับ ตัวเข้าหากันบางสิ่งบางอย่างที่ห่างออกมาเพื่อให้เติบโตทางจิตวิญญาณ นะคะคนคนนี้อาจจะคิดว่าถ้าเราใช่แล้วอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตหรือให้มีประสบการณ์นะคะในความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นเรื่องความไม่เข้าใจนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องสองดาบนี้แล้วอีกอย่างสองดาบมันหมายถึงการปิดกั้นการนิ่งเงียบกันไปด้วยค่ะทุกคน นะคะตรงนี้ภาพที่ปิดตาตรงนี้ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่แน่ใจหรือเปล่าในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้ตาชั่งมันขึ้นมาแล้ว นะคะหมอมินว่า นะมีความชัดเจนในใจของใครบางคนก็ได้นะคะตรงนี้มาดูใบต่อมานะ หนึ่งดาบค่ะทุกคน หนึ่งดาบคือความจริงความชัดเจน นะคะ มีช่อมะกอกแล้วก็มีมงกุฎทองด้วยตรงนี้มีบ้านเหมือนกันความรักความสัมพันธ์คนคนนี้ถ้าคุณทั้งคู่ต่างคนต่างมีปัญหา กันออกมานะไม่ว่าประเด็นไหนนะแม่หมอพูดถึง ประเด็นความขัดแย้งไม่เข้าใจ ต่างคนต่างเติบโตแยกย้ายห่างกันออกมา ให้เรามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะทุกคนแม่หมอว่าคนคนนี้ยังรักคุณ นะคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่ค่ะทุกคน หรือความรักที่ผ่านมามีใครบางคนที่ห่างกันออกมาหรือนิ่งเงียบไพ่สองดาบนี้นิ่งก็ได้นะคะตรงนี้เขาอาจจะไม่แน่ใจในบางสิ่งบางอย่างแต่ตอนนี้แม่หมอว่าคนคนนี้เริ่มแน่ใจเริ่มนึกถึงความมั่นคงกับคุณ นะคะตรงนี้ นะ หรือคิดอยากจะปักหลักกับคุณก็ได้นะ ถ้าเขาเป็นคนรักอิสระ The Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะไพ่พระนะคะทุกคน คนคนนี้นะคะเป็นนักวิชาการก็ได้เนาะเป็นครูอาจารย์นักโหราศาสตร์ก็ได้ นะหรือ ถ้าทำงานเนี่ยแม่หมอว่าอาจจะเป็นตำแหน่งอาวุโสก็ได้นะไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์คนนี้แม่หมอว่า เขามีความรักในบนเหตุผลนะ ไม่ได้ลุ่มหลงเกินไปหรืออะไรเกินไปแต่ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ยังรักอิสระหรือความรักความสัมพันธ์ที่ห่างออกมาตรงนี้แม่หมอว่าเพื่อมาเรียนรู้ นะเขาคิดถึงคุณนะไพ่ใบนี้ยังคงคิดถึงคุณ คิดถึงสิ่งดีๆหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะ สี่เหรียญค่ะทุกคน นะขออภัยค่ะห้าเหรียญคนคนนี้แม่หมอว่าช่วงที่ห่างนิ่งเงียบออกมา ตัวเขาไม่ได้มีความสุขนะเขารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงามากๆในความสัมพันธ์นี้หรือบางคนที่ความสัมพันธ์ไม่แน่ใจในบางอย่างแล้วตัดสินใจห่างกันออกมาณตอนนี้แม่หมอว่าเขาโดดเดี่ยวเขาโหยหาคุณมาก หรือความสัมพันธ์นี้เห็นไหมคะ คุณเป็นฝ่ายยอมเขามาตลอดคือตามเขาดูแลใส่ใจ take action เสมอ นะณตรงนี้เมื่อไม่มีคุณนะความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าเขาโดดเดี่ยวเขารู้สึกอ้างว้างเหงาคือมันเหงานะคะตรงนี้ และเขาก็แน่ใจด้วยว่าเขาต้องการคุณและโหยหาคุณคือชัดเจนในใจเขาหนึ่งดาบนะคะ คิงถือไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนนี้เป็นคนทำงานเยอะ active เรื่องงานบ้างานนะคะทุกคนทำงานอยู่ตลอดหรือทำสิ่งใดเขาก็แบบมุ่งมั่นแต่สิ่งนั้นจนอาจจะละเลยคุณไป นะความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องที่คุณก็ได้นะที่รู้สึกโดดเดี่ยวแล้วตัดสินใจห่างออกมาแต่ตัวเขาคนนี้หมอมินว่าอยากกลับเข้ามา take action ในความสัมพันธ์ไม่นิ่ง นะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วยนะ Hanged Man สภาวะที่แน่นอนละค่ะมันนิ่งหายไป แต่เป็นเพราะเขาอาจจะมีปมมีปัญหาบางอย่างที่ต้องสะสางหรือต้องแก้ไขก่อนก็ได้ค่ะอาจจะเป็นเรื่องเงินทองหรือเรื่องอะไรบางอย่างสิ่งบางอย่างหรือเรื่องเอกสารข้อกฎหมายอะไรบางอย่างที่เขาติดอยู่ก็ได้ นะทุกคนตรงนี้ทำให้ความสัมพันธ์นี้ถึงจะมีใจแค่ไหนมันยังไม่ได้เคลียร์หรือชัดเจนอาจจะเป็นเราก็ได้เลือกที่จะนิ่งห่างให้เขาเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างก่อน ก็ได้นะคะตรงนี้แต่แน่นอนล่ะค่ะเขาชัดเจนแล้วว่าคือคุณแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่มีปมอาจจะมาก่อนหน้าคุณก็ได้หรือตอนนี้นะคะตรงนี้ก็ได้นะที่มันเป็นปมอยู่แม่หมอว่าเขาพยายามไพ่พวกนี้พยายามแก้ไขและเคลียร์นะคะทุกคนไพ่สองใบเนี้ย แม่หมอว่าใจเขารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร 7ดาบค่ะ นะความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาน่าจะเป็นเรื่องที่เขาเคยทำอะไรลับหลังเราออกนอกลู่นอกทางเคยโกหกอะไรเราไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่ตอนนี้แม่หมอรู้เลยว่าเขาก็รู้สึกนะ รู้สึกว่าที่เขาทำ ที่ผ่านมากับคุณน่ะเขาทำเรื่องแย่ๆหรือทำสิ่งที่ผิดกับคุณเขาอยากเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วดีกับคุณมากๆนะทุกคนตรงนี้ นะคะ และเขายังเชื่อด้วยว่าคุณเป็นรักที่ดีที่เขา นะคะไม่เคยเจอจากใครก็ได้นะคะแม่หมอว่าคนคนนี้ยังเชื่อว่า นะปัญหาที่เขาก่อเนี่ยเขาพยายามจะแก้แล้วจะกลับมาเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณ Emperor ค่ะราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคาร ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นคนต่างชาติหรือคนที่อยู่ไกล คนคนนี้ค่อนข้างปากแข็งค่ะทุกคนเขารักคุณนะแต่เขาอาจจะเป็นคนปากแข็งง้อไม่เก่งนะคะตรงนี้ได้ด้วย เขา รักคุณอย่างไรก็รักอยู่อย่างนั้นนะคะตรงนี้ เพียงแต่แบบอาจจะไม่ได้พูดความรู้สึกมาก่อนหน้านี้ นะทุกคนความรักความสัมพันธ์มีคนที่รู้สึกเศร้าเสียใจในบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณเดินจากมาหรือตัดความสัมพันธ์หรือมีคนที่หันหลังจากความรักไปนะคะอาจจะเป็นเขาก็ได้หรือความรักมันไกลออกไปมันมีความไม่แน่ใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะตรงนี้หรือ นั่นแหละค่ะสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณนั่นแหละ นะ ทุกคน10ดาบ1นะคะตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไร1เขาไม่สบาย นะ ตรงนี้2เขาได้รับผลในการกระทำตัวเองหรือเขาทำให้คุณเสียใจมากมายที่ผ่านมาตอนนี้ไพ่ไฮโรแฟนต์มันขึ้นนะคะไพ่พระตรงนี้แปลว่าเขารู้เขาตื่นรู้ นะคะรู้สึกผิดนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ นะคะหรือไม่ก็สิ่งดีๆที่คุณทำหรือสิ่งที่เขาเคยทำอะไรลับหลังเขาลับหลังคุณ มันย้อน10ดาบหาตัวเขาแล้วตอนนี้ นะคะ หมอมินว่า1ดาบอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ความมั่นคงเห็นไหมคะคุณอาจจะเป็นครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้วแต่ตัวเขาเป็น7ดาบที่เคยทำอะไรลับหลังคุณก็คือแอบทำอะไรลับหลังคือแอบคุย แต่อย่าลืมนะคะความแอบไม่มีในโลกณตอนนี้แม่หมอว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงามากๆเพราะความสัมพันธ์ที่เขาคิดว่า มันใช่อะค่ะหรือไม่เคลียร์เนี่ยแหละตรงเนี้ย หมอมินว่าเขาเริ่มไม่แน่ใจกับสิ่งที่เขาเลือก เนี่ยค่ะอันนี้ตัวเขานะแล้วมันไปต่อไม่ได้เห็นไหมคะ นะคะแล้วก็ทุกข์ทรมานใจ ทุกคนตอนนี้พอมาคิดแล้วก็นึกถึงหลายสิ่งหลายๆอย่างเกิดการเปรียบเทียบเกิดการชั่งใจ นะคะสิ่งที่คุณกับสิ่งที่เขาเลือก บางคนอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะทุกคนหรือเขาไม่ได้ชัดเจนตั้งแต่แรกหรืออะไรบางอย่างไม่ได้เคลียร์นะคะแต่ตอนนี้หมอมินว่าเขาพยายามจะเคลียร์ทุกปัญหาที่อยากจะมาคุยมาชัดเจนกับคุณ นะคะ ภาพนี้นะ10เหรียญทุกคน คุณคือภาพความสุขของเขา คุณคือความผูกพัน หรือคุณเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ตรงนี้ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ ทีนี้นะ นะคะไพ่ใบนี้ออกมาแล้วเนาะ ตอนนี้แม่หมอบอกเลย9ดาบ นะอันนี้หงายการ์ดออกมา ตอนนี้แม่หมอว่าปัญหาต่างๆมากมายเนี่ยเขาเครียดมาก นะถ้าเขาไปแล้วนะคะทุกคนไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรา มันก็จะเหมือนว่าไปแล้วไปเลยนะแปลว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาตัดสินใจบางอย่างที่ผิดพลาด นะคะหรือไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจคุณแต่แรกแม่หมอว่าตอนนี้เขากลับเครียดคิดเยอะคิดมากในสิ่งที่อาจจะทำผิด นะคะตรงนี้กับคุณเครียดมาก นะคิดมากเลยอาจจะเป็นภาวะที่ซึมเศร้าหรือกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยแหละมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ นะ ไพ่10เหรียญค่ะ นะ ความรักความสัมพันธ์นี้เขาคิดถึงคุณมากๆคิดถึงความอบอุ่น บรรยากาศความสุขความเติมเต็มนะคะทุกคนภาพแห่งความอบอุ่นหรือคุณกับเขาอาจจะอยู่ในเป็นครอบครัวเดียวกันบางคนก็แต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้7เหรียญค่ะทุกคน ความรักความสัมพันธ์นี้บางคนคุยกับคนเกิดวันเสาร์เนาะ นะคะตรงนี้คนคนนี้อาจจะเอาดวงคุณไปดูก็ได้คิดถึงคุณอย่างหนัก นะคุณเห็น7เหรียญนี้ไหมคะ หนึ่งเขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะแต่ว่าเหรียญที่เขากวาดต้อนอยู่ตรงนี้คือเหรียญเดียวเขาเลือกแล้วที่ผ่านมาเขาอาจจะมีคนเข้าหาแล้วไม่ได้แน่ใจ ไม่ได้ให้สถานะเรา นะไปเรื่อยๆเอื่อยตามภาษา The Fool นะคะทุกคนตอนนี้อยากมีคุณแล้วหรือความรักความสัมพันธ์นี้คุณนั่นแหละค่ะเคยเป็นสถานะแฟนเป็นครอบครัวตัวเขาเรียกร้องอยู่ตลอดเวลาว่าเขาอยากเป็นอิสระจากเรา ไม่ได้ไปใช้ชีวิตคนเดียวนะคะก็คือเป็นอิสระเพื่อไปอยากไปคุยไปทำตัวโสดอะไรแบบนี้กับคนอื่นแต่แล้วความสัมพันธ์เขาก็เจ็บหนักโดนหลอกโดนโกงนะคะโดนสิ่งที่ไม่ค่อยดี ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูก แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าอยากกลับมาเห็นไหมคะรดน้ำพรวนดินนะคะเนี่ยให้ต้นไม้เจริญเติบโตและงอกงามค่ะทุกคนตรงนี้นะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการเกษตรได้ด้วย นะคะควีนถือถ้วย ความรักความสัมพันธ์นี้เขานึกถึงอะไรนึกถึงความดีงามความรักที่อบอุ่นการวางตัวดีเป็นแม่ของลูก นะเป็นคนที่ ทำเพื่อเขาทุกอย่างมั่นคงกับเขา นะทุกคนตรงนี้ ถ้วยที่ถือในมือเนี่ยเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแต่ตอนนี้ ตอนที่คุณรักเขา คุณเป็นครอบครัวนะคะ คุณมีความอบอุ่นมากมาย เขามองไม่เห็นคุณค่า เขาทำให้เราเสียใจ แต่ตอนนี้กลับโหยหา คิดถึงวันวานในใจเขาก็มีแต่คุณ ภาพแห่งความสุขนะคะ ทุกคนมันตอกย้ำเขาอะ มาดูใบต่อมานะคะ 9ถ้วยนะคะ แน่นอนล่ะค่ะ ตรงนี้นะบางท่านรักเพศเดียวกัน 9ถ้วย บางคนรักซ้อนหรือมีเสน่ห์เห็นไหมคะ 9ถ้วย เขาอาจจะคิดว่าหนึ่งนะคะ ถ้าคุณคุยกับเขาคนที่มีเสน่ห์นะคะ คนที่มีความโดดเด่นนะด้านใดด้านหนึ่งเนาะ เอาง่ายๆเลย เขาคิดเสมอว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะ เฟ้นหาตลอด แต่ตอนนี้ไม่ต้องการใคร ทุกคนตอนนี้แน่ใจแล้วคือคุณที่เขาหยิบมาก็คือคุณคนเดียว นะ เพราะว่าในใจเขาคุณคือความอบอุ่นและเติมเต็ม นะ ค้นหาได้ตลอดทุกคนตรงนี้ เราคงไม่ตามคนที่ไม่รู้จักตัวตนของเขาถูกไหมคะ เหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาค้นหาไปเรื่อย แต่ตอนนี้ตัวเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เอ๊ะ สิ่งที่ค้นหาอยู่มันไม่ใช่ นะ มีคุณเท่านั้นนะคะ ทุกคนตรงนี้ นะคะ ที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขา คุณมีความรู้สึกอบอุ่น มีความเติมเต็มให้เขา หรือเขาสิ่งต่างๆ มากมายที่เขาคิดว่าเขามีเสน่ห์อยากเป็นอิสระไปเลือกใครก็ได้คนห้อมล้อมเขา แต่ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตเขาเป็น The Fool เห็นไหมคะ เลื่อยเปื่อยไปวันๆเลย แม่หมอไม่ได้พูดถึงหน้าที่การงานนะ แม่หมอหมายถึงในใจ นะคะ ความรู้สึกมันไม่อบอุ่น มันไม่เติมเต็ม มันไม่มั่นคง เท่าคุณเห็นไหมคะ ตรงนี้ นะคะ คุณใส่ชุดสีขาวความรักที่เรานะดีกับเขาอบอุ่นนะ ทุกคนรักเขาด้วยความจริงใจ นะคะ เป็น แม่ของลูกหรือเป็นพ่อของลูกนะคะ มีความรักที่มั่นคงให้กับเขา และโหยหาความมั่นคงกับคุณ นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ แม่หมอว่าการเดินทางของเขาหมายถึงความรู้สึก The Fool นะคะ ตรงนี้เขาก็ได้ค้นหาแล้วจริงๆ แล้วเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนี้ จริงๆ เขาต้องการความสุขที่อบอุ่นและเติมเต็มแบบนี้ ภาพแห่งความสุขนะคะ ตรงนี้ยิ่งท่านใดเป็นสถานะครอบครัวนะทุกคน แต่อย่าลืมนะคะ บางครั้งกว่าเขาจะรู้ตัวกว่าจะคิดได้ บางทีเรามูฟได้แล้วก็มี นะตรงนี้ หรือถ้าคุณเป็นคนคบคนคุยที่คุณให้ความสำคัญกับเขามากๆ แต่เขาจะมีตัวเลือกเยอะนะคะทุกคน จนคุณต้องถอยออกมาพอแล้ว แต่ตัวเขากลับกลายเป็นว่า เขาอยากได้คุณ เขาเลือกคุณ เขาตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตรงนี้ก็คือคุณนั่นแหละคือใช่ที่สุดแล้ว นะคะ เขาเฝ้าอธิษฐานอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอพรอยากให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้ นะ คบเพลิงที่ขึ้นมาตรงนี้มีไฟค่ะทุกคน เห็นไหมข้างหลังเนี่ย เขามีความร้อนรุ่มอยู่ในใจลึกๆนะ คิดเรื่องคุณขึ้นมาแล้วมันร้อนรุ่มนะคะ กลัวจะเสียคุณไป เดี๋ยวฟูคุณอาจจะหลุดจากเขาแล้วก็ได้ ภาพมาตอกย้ำอีกแล้ว10ถ้วยเห็นไหมคะ แน่นอนละค่ะคนคนนี้เขานึกถึงภาพความสุขภาพความอบอุ่นคุณคือความรักของเขาคุณคือความสุขของเขา เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยผลักไสเรา ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดหรือบางคนเป็นเรื่องการกระทำที่เขาไม่สนใจหรือแม้แต่ ไปเลือกสิ่งอื่นอย่างอื่น นะคะออกตัวแรงแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าอยากได้ความรักความอบอุ่นกับคุณ อยากกลับเข้ามาในความรักนี้เขาคิดอะไรมากมายเกี่ยวกับคุณนะคะทุกคนคุณคิดอย่างหนักคุณเห็นไหม คนนี้นะคะ เนี่ยค้ำคางตัวเองคุณคิดเกี่ยวกับคุณอย่างหนัก ใครบางคนกลัวเสียคุณไป นะคะ นะคะห้าไม้เท้าบางท่านบางคนเป็นเรื่องความขัดแย้งนะความไม่เข้าใจหรือมีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ แต่ตอนนี้พลังรักของเขาเต็มเปี่ยมด้วยคุณเลยค่ะทุกคน10ถ้วย10เหรียญมาเต็มเลย บวกด้วยควีนถือถ้วยอีก นะคะเมื่อห่างมาเขาถึงได้รู้ว่าคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขา9ดาบนะคะใบนี้นะ ตอนนี้เขาเครียดมากเลยค่ะทุกคนคิดมากเรื่องคุณหมกมุ่นแต่เรื่องคุณรุ่มร้อนในใจมากมายเลย ตรงนี้นะคะ เครียดมากคิดมากเรื่องคุณ ทุกคนตรงนี้นะคะหวาดกลัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างว่ากำลังเสียคุณไปหรือ นะคะถ้าห่างกันออกมานานคิดอยากกลับมาตรงนี้ก็คิดมากค่ะทุกคนทีนี้คิดไม่ตกเครียดมากเห็นไหมหมกมุ่นคุ้นคิดแต่เรื่องคุณ มาดูอีกนะคะ2ดาบ ไพ่นี้คือ คุณอาจจะปิดกั้นกันไปแล้วนิ่งกันไปแล้วหรือความรักความสัมพันธ์นี้ล่ะค่ะทุกคนตรงนี้ นะคะที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เขาโลเลไม่แน่ใจแต่ตอนนี้แน่ใจมากๆหรือไพ่นี้มันบ่งบอกว่า เขากลัวคุณไม่เอานะคะทุกคนตรงนี้คุณอาจจะปิดกั้นแล้วสองดาบเป็นการปิดกั้นเป็นการนิ่งเงียบ นะคะตรงนี้ The Hermit นะคะทุกคนชาวกันลัคนากันความรักความสัมพันธ์นี้ ยิ่งนิ่งยิ่งห่างกันมาในใจเขาก็มีแสงสว่างเกี่ยวกับคุณมากขึ้นทำให้เขาได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าที่แท้แล้วเขาต้องการคุณที่แท้แล้วคุณคือความสุข นะคะตรงนี้ บางคนอาจจะรู้สัจธรรมค่ะทุกคนก็ต่อเมื่อ ได้จบหรือสูญเสียหรือกำลังสูญเสียสิ่งนั้นไป นะคะตรงนี้ The Hermit เป็นไพ่ของการตื่นรู้ นะคะบางคนอาจจะเริ่มรู้ตัวว่าเฮ้ยฉันเริ่มอายุมากแล้ว เริ่มแก่แล้วต้องการโหยหาความรักที่มั่นคง ก็คือคุณเคยมั่นคงนะคะเคยอบอุ่นหรือบางท่านเป็นครอบครัว ตอนนี้ไม่อยากใช้ชีวิตเป็นอิสระแล้วก็ได้หรือความรักนี้ของเขากำลังพังไปไม่ได้ดีแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบชั่งใจไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองเลือกและทีเนี้ยอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ แต่ว่าคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็รู้ตัวนะว่าที่ผ่านมาเขาทำเรื่องโกหกคุณไปเยอะ ปิดบังอะไรหลายอย่างค่ะทุกคนตรงนี้ นะคะทำเรื่องที่ไม่น่ารักกับเราไว้ นะโกหกเราไว้ นะ Emperor ค่ะทุกคนปากแข็งนะคนคนนี้นะใจลึกๆก็ยังรักและคิดถึงคุณมากๆอยากกลับเข้ามาแต่อาจจะกลัวเสียฟอร์มเสียหน้าหรืออะไรหลายๆอย่างที่เขาทำคุณไหมทำคุณเจ็บไหมนะคะทำคุณเสียใจเนี่ยโกหกเยอะแยะมากมายหรือมีความลับปิดบัง มาดูว่าถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ โอ้นะคะทุกคน ไพ่หยิบได้ใบเดิมเนี่ย10 เหรียญเขาอยากบอกคุณว่า นะคะเขานึกถึงภาพเมื่อวันวานวันวานหมายถึง อดีตนะคะอดีตหมายถึง10 นาทีที่แล้วเมื่อวานนี้ นะคะ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะทุกคนปีที่แล้วนี่ก็อดีตนะคะตรงนี้แน่นอนละ คนคนนี้เขาอยากบอกคุณว่าภาพแห่งความสุขภาพแห่งความอบอุ่นเขาอยากมีโมเมนต์นี้อยากมีภาพแบบนี้ แต่เขาก็ทำให้มันพังเอง ถูกไหมคะตรงนี้นะเขานึกถึงความสุขความอบอุ่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะตรงนี้ นะถ้าอยากมีภาพแบบนี้ก็ดูแลให้ดีนะคะ ดูแลดีตั้งแต่ต้นไม่ใช่เสียไปแล้วค่อยมาคิดได้ แล้วเขาก็นึกภาพไปอีกว่าไม่รู้ว่าจะมีภาพแบบนี้ไหมเพราะเขาทำอะไรลับหลังเราถูกไหมโกหกเราไว้เยอะ7 ดาบมา เนี่ยที่เป็นความลับอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะแต่อย่าลืมนะความลับไม่มีในโลก8ไม้เท้าค่ะทุกคน8ไม้เท้าสำรับนี้มีไฟด้วยคุณเห็นไหม8ไม้เท้าคือการคุยการพูดการสื่อสารคนนี้ไม่ปล่อยคุณนะทุกคน เขาจะติดต่อสื่อสารมาตามตื้อตามง้อคุณด้วยเนี่ย นะคะไม่รู้ว่าตรงกับท่านใดนะแม่หมออ่านไพ่นี้เป็นพลังงานโดยรวม นะคะคงไม่ตรงกับบางคนนะหรือบางคนก็อาจจะตรงบ้าง ความรักนี้นะแม่หมอว่าใครบางคนที่เคยหันหลังจากคุณไปอาจจะวนกลับมาอยากกลับมาพูดมาคุยกับคุณ นะคะตรงนี้ นะแต่ใส่ชุดคลุมสีดำๆเทาๆเนี่ยชีวิตเขามืดมนมากๆเลยนะตั้งแต่ไม่มีคุณ โดยเฉพาะจิตใจและความรู้สึกเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมากๆนะคะตรงนี้ ภาพไฟเนี่ยก็คือร้อนรุ่มอยู่ในใจนั่นแหละค่ะ ภาพแห่งความสุขนี้ก็คือคุณค่ะทุกคนใครบางคนอยากกลับมาคราวนี้แม่หมอไม่อยากจะพูดตรงนี้เลยว่าขอให้คุณสมหวังแล้วกัน นะคะอยากทำเรื่องให้มันจริงจังอยากแต่งงานกับคุณอยากมั่นหมายกับคุณหรือถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วก็คืออยากกลับมาเป็นสถานะครอบครัวที่อบอุ่น นะคะตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้หมอมินพูดเลยว่าเขาคือไพ่สื่อสารนะออกมาแล้วฟังเขา แต่พยายามครุ่นคิดอย่างหนักเครียดมากๆว่าจะพูดยังไงดีจะเข้าหาทางไหนดีคุณจะได้ให้โอกาสให้อภัย นะคะตรงนี้เราก็เครียดเห็นไหมคะ ไพ่ในความคิดเครียดมากๆคิดมากเรื่องคุณ นะคะ จัสติก เขาอยากกลับมาเป็นรักที่ซื่อสัตย์กับคุณหรือที่ผ่านมาเขาตัดสินใจผิดพลาดตอนนี้สิ่งที่เขาเสียใจและเจ็บปวดที่สุดคือการตัดสินใจผิดพลาดเรื่องคุณ ทุกคนถ้าเลือกได้เขาอยากกลับมาเลือกคุณค่ะทุกคน อยากกลับมาแก้ไขปัญหาอยากเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างหรือความรักนี้นะคะมันจะมีการเปรียบเทียบชั่งใจบางสิ่งบางอย่างที่เขาไปเจอแล้ว นะคะ ตรงนี้ คุณใช่ที่สุดและคุณดีที่สุดเลย นะไพ่หนึ่งดาบนี้ชัดเจนและอยากเคลียร์จะให้ความรักความยุติธรรมและซื่อสัตย์กับคุณนะคะตรงนี้ สามเหรียญอยากพูดอยากคุยกับคุณนะแต่ว่าคุณดูนะคะไพ่เนี่ยมันมีกำแพงแล้วอ่ะ คุณจะบล็อกกันไปไหมหรือปิดกั้นกันไหม นะคะ คิงเหรียญค่ะทุกคนคุณเห็นท่านั่งเขาไหม เหรียญทองเนี่ยเขายังถือคุณไว้ในมือนะคะคนฟอร์มเยอะอีโก้หนักนะคะคนนี้ นะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะแม่หมอว่าคนคนนี้ยังถือคุณไว้ในมือเพียงแต่ปากหนักฟอร์มเยอะแต่ใจวุ่นวายถึงคุณมากเลยร้อนรุ่ม นะคะ ความรักความสัมพันธ์ทุกคนนะคะตรงนี้ ใครคนนึงอยากกลับมาใส่ใจมาดูแลมาเป็นความรักที่อบอุ่นนะคะตรงนี้ให้กับคุณทำเพื่อคุณนะคะใส่ใจเสมอต้นเสมอปลายเก็บเงินเก็บทรัพย์ นะคะ The Hermit นะคะเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาตื่นรู้ เมื่อสายไปหรือเปล่าความรักความสัมพันธ์นี้แต่ยังไงเขาจะพยายามเข้าหาคุณ นะคะขอโอกาสจากคุณให้คุณพิจารณานะทุกคนแผดไม้เท้ามันขึ้นมาแล้วอะเนาะ นะคะตรงนี้ เห็นไหมคะเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณคุณคือความสุขและคุณคือความรักของเขา แต่เขาก็ครุ่นคิดอย่างหนักนะคะเรื่องคุณ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะแม่หมอว่าคนคนนี้เขาจะไม่นิ่งเขาจะ take action นะคะจะพูดจะคุยกับคุณ ตรงนี้นะคะ เขาอยากบอกคุณว่านะคะตรงนี้ความลุ่มหลงอะไรต่างๆมากมายเขาพอแล้ว นะตรงนี้นะคะเนี่ยไพ่จติกเนี่ยคุณคือความรัก คุณคือคนที่ใช่แล้วเขาอยากกลับมาชัดเจนกับคุณตรงนี้นะคะที่ผ่านมาเขาคงจะรู้ตัวว่าเขาลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่าง นะคะอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะไพ่การวนกลับมา ควีนถือเหรียญนะคะ ยิ่งคุณนิ่งเท่าไหร่ ทุกคนใจเขาก็ร้อนรุ่ม คิดว่าคุณกำลังเดินจากเขาไปก็ได้นะคะ หรือไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าคุณคงอยากได้ความรักความซื่อสัตย์ความยุติธรรม ถ้าเขาให้ไม่ได้ ถ้าเขาไม่ชัดเจน คุณอาจจะอยากบอกว่าคุณไม่เอา เพราะคุณต้องการความรักที่ซื่อสัตย์ คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ The Emperor ขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคนนะ คนคนนี้แม่หมอว่านะคะ ยังไงเขาก็คิดถึงคุณนะ Emperor นะคะ แต่แม่หมอว่าเขาจะอดรนทนไม่ไหวนะคะ ตรงนี้ถึงจะฟอร์มหนักปากแข็งแค่ไหน The Magician คนเกิดวันพุธ เขาวางแผนที่จะมาพูดมาคุยมากอบกู้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ตรงนี้ คนนี้มีแผนนะคะ วางแผนไว้ในใจนะคะ อยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้จะเข้าหายังไงดี ครุ่นคิดอย่างหนัก The Judgment ค่ะทุกคน The Judgment สำรับนี้เป็นไพ่หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง เขาก็คงตื่นรู้เหมือนกัน บางคนเป็นเรื่องวิบากที่จรมาทำให้พลัดพรากห่างเหิน Judgment สำรับนี้คืออยากรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆ หรืออยากกลับมานะคะ แล้วเป็นภาพสถานะความอบอุ่น เป็นภาพครอบครัวทุกคน ไพ่มันขึ้นมาลักษณะนี้นะ แปดไม้เท้าเห็นไหมคือการคุยนะคะตรงนี้ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมินนะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ